พรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือนถิ่นหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เกมนี้ลิเวอร์พูลจะไม่สามารถเรียกใช้งานฮาวิเอเลียตและอลิซงเบเกอร์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมีดังนี้ อาร์เนอร์สล็อตจัด สี่ สอง สาม หนึ่ง ลงบู๊สู้ทัพหมาป่า รูปเกม เกมนี้วูฟแฮมตันได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นก็จริง แต่เรื่องของศักยภาพขุมกำลัง และลายนามผู้เล่นบาดเจ็บที่ยาวเป็นหางว่าวนั่นทำให้การจัดทีมยิ่งยากและมีข้อจำกัดมากยิ่งขึ้น แถมต้องมาเจอลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มดุดัน เกมนี้ขึ้นอยู่กับหงส์แดงว่าจะมีความเฉียบขาด รวมถึงมีแนวทางการเจาะเกมรับคู่แข่งมากน้อยขนาดไหน หากประตูแรกมาช้าก็อาจทำให้กดดันตัวเองได้ แต่หากมาเร็วเกมอาจจะถึงขั้นขาดลอย ผลที่คาดลิเวอร์พูลชนะ สามประตูต่อศูนย์มาร่วมลุ้นและเชียร์ไปด้วยกัน คืนนี้ ห้าทุ่มครึ่ง